รานโรงเรียนวัดดงมูลเหล็กค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางจารุณีเทพวันโรงเรียนวัดพญาธรรมค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวขวัญสาเอกจิตโรงเรียนวัดโพเรียงค่ะ และรางวัลชมเชยนะคะนางสาวรัชดาพรชัยหล่อโรงเรียนวัดยางสุทธารามค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรางวัลประกวดสื่อสิ่งประดิษฐ์เครือข่ายที่ห้าสิบเจ็ดนะคะรางวัลชนะเลิศนางสาวกนกวรรณเขียวนินโรงเรียนวัดเจ้าอามค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวกิติยากลิ่นคำหอมโรงเรียนวัดสุวรรณารามค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางรัชนีแปลนนาคโรงเรียนวัดบางขุนนนท์ค่ะ
รางวัลชมเชยนะครับ นางสาวพัชรินทร์ ตะในศรีโรงเรียนวัดมะลิครับ และรางวัลชมเชยอีกท่านนะครับ นายอัครเดช สัจจาพันธ์โรงเรียนวัดบางเสาธง ลำดับต่อไปเป็นเครือข่ายโรงเรียนที่ ห้าสิบแปด นะครับ รางวัลชนะเลิศ นายวชิรวุฒิ สุขัง โรงเรียนวัดศรีสุดาราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวพุตานวิราชโรงเรียนวัดดุสิตาราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางพรทิพย์ บุญวางโรงเรียนวัดวิเศษการครับ และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะครับ นางสาวสรัญญาผลทวีวัดสุวรรณคีรี และนางสาวยุพาวดีจันทรภูมินะครับโรงเรียนวัดปฐมบทอิสราราม เรียนเชิญท่านมอบต่อกับรางวัลประกวดสื่อออนไลน์นะครับเริ่มต้นที่เครือข่ายโรงเรียนที่ห้าสิบหกนะครับ เราจะเริ่มที่เครือข่ายโรงเรียนที่ห้าสิบหกนะครับรางวัลชนะเลิศนายธีรพัฒน์โพธิโรงเรียนวัดดงมูลเหล็ก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวมันลวีตันวินิตกุลโรงเรียนวัดยางสุทธาราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวจุฑารัตน์ศักดารักษ์โรงเรียนวัดพระยาธรรม และรางวัลชมเชยนะครับนางสาวนันทิพาลุผลโรงเรียนวัดโพเรียง ลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลของเครือข่ายที่ห้าสิบเจ็ดนะครับรางวัลชนะเลิศนางสาวรัศมีจิตวิมลนิมิตโรงเรียนวัดบลิพัฒน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวพิมชาติเหมือนเผ่าพงโรงเรียนวัดเจ้าอาม รางวัล รองชนะเลิศอันดับสองนางสาวพรพรขออภัยครับนางสาวพัทรพรมงคลสวัสดิ์โรงเรียนวัดบางขุนนนท์ รางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะครับนางสาวเพชรรัตน์คำผาบุตรโรงเรียนวัดสุวรรณาราม และนายชัยธวัฒน์อุ่นสิริจากโรงเรียนวัดบางเสาธงครับ เครือข่ายโรงเรียนที่ ห้าสิบแปด นะครับ รางวัล ชนะเลิศนางสาวชุติการรุ่งคล้าย โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิสราราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ นายพงษ์ชนกบุญประสิทธิ์ โรงเรียนวัดดุสิตาราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ นางสาวอาทิตยาพรสิริบูรณ์โรงเรียนวัดศรีสุดาราม และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะครับ นางรัมยกร อักอาศรีโรงเรียนวัดสุวรรณคีรี และนายชโลธรโสมหิรันโรงเรียนวัดวิเศษการครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนะคะมอบต่ออีกสองรางวัลนะคะในลำดับต่อไปเป็นรางวัลการประกวดวิจัยในชั้นเรียนนะคะ เครือข่ายที่ ห้าสิบหก